ต้มครับดอกนี้ครับสี่แต้มเบ็ดโก้งของนงเลยครับ
โอ้ ปลาขาว
ปลาขาว
มาเป็นหมูครับมาเป็นหมู
เป็นฝูงเลยครับนี่ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับเบ้าหนองหากินหมันในเก่าครับ มื้อนี้เบ้าหนองกับมาไม้เก่าครับบ่เครียดครับเมื่อวานนี้โทรศัพท์หายครับกระเป๋าครับมื้อนี้บ่เครียด เอาหนองก็สิมาตกปลาเก่าครับมื้อนี้ นะครับไม้เฮา มาสองหลังคือเก่าครับ เมื่อกี้ปลาตอดอยู่ครับยุกยุกยุกอยู่ครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว สองแต้มครับสองแต้ม
ว้าว
หาหน้าที่รู้เรื่องครับเยี่ยนี่ แต่ก็สามเส้นนึงมันบอกคือ กินแต่ปลาขาวเมื่อกี้
นั่นดี
อ๋ออ๋อ
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม ไซโลครับตัวนี้
อันนี้สามสามเส้นครับ แล้วก็สามเส้น
ตะกร้อนะครับบอลฟุตบอล
Oh no! อ๋ออ๋อ
เอาครับสงสัยจะไม่ได้แดกครับตัวนี้ครับบ้าวหนงเฮ็ดรุดมือตกลงไปแล้วครับ ต้มมันแห้ง นก คือมุด คือมุดลงอย่างตัวนี้ดินี่
หาย ดูดิ
ตัวใหญ่อยู่ว่าแล้ววะ โอ้มันหลุดโลกวะนง ร้องเลยเว้ย ใส่มันโอเคกล้องเห็นมันเนี่ยเห็นพอดีเลย
เรียบร้อยครับสวยๆครับวันนี้ครับ
เอามันดีตกก่อนนี่นี่มันเกาะกลางนี่นี่
หัวเขาหัว
ว่ามันนี่มันมันเมื่อวานอยู่ วานมันฟ้าป่าเลยบ่ค่อย
ครับปลานิ่นใส่มินิครับ หลังในตอนแล้วครับพ่อแม่น้องไม่เบิ้งนะครับ เย็ดเย็ด เอา ปลาขาว สามเส้นครับสึกปลาขาวครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับมื่อนี้ ทอดแซ่บๆครับรุ่นนี้ครับ โอ้ ตะกูปลาแห้งนะครับพ่อแม่น้องครับ เอาถือให้จักบาทได้ดิ
บัว
เอาสิถือให้ดอกเว้ย
ปวดซีดโดซีด
อ่ะหนักๆกันสีเมียแล้วล่ะ
จ็อกเกอร์ โอ้ ก็ดึงขึ้นยากเหรอ โอ้ยก็ลงนง
ตัวสุดท้าย
ดึงขึ้นมาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับ หนึ่งแต้มเบานงว่า ตัวนี้ซ้ำหิหินนี่แหละครับนี่
วัดแต่หมาน
ประมาณ
ดึงเลยดึงเลย เอา
สามหมดแล้ว
โอ้ ฟุกครับอันนี้มันฟุกอ่ะ
ขนาดเมียผมมีเลย
โอ้จะเงียเหมือนครับ
เมียเบิร์ดไปเข้าโยนไป
สามเส้นครับ ตอนแล้วครับตอนแล้วครับหลังนี้ตอนแล้วกิ้งกังแล้ว
เอาทำไมเอาทำไมมาแล้วครับเบ้านงเมียนแล้วครับมานี่ครับ บางนี่เบ้านงมาบ่ต่ำกว่าสามครับบางนี่ ตัวเดียววะ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
เนี่ยบ่ได้เปลี่ยนเนาะ จัดไปอีกหนึ่งแต้มครับ เอาละครับดึงยึกๆแล้วครับ หนักอึ้งตึงว่าสันครับ หนึ่งสอง สองตัวครับ สามเส้น
ปลาซิวครับปลาซิวอ้าวครับ
ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวครับพ่อแม่น้อง สองตัวครับใส่สวยๆครับ
เอาละครับบ้าวโหนงครับดึงขึ้นมาอีกแล้วครับสองแต้มครับนี่ นี่ครับสองแต้มปลานิลไซมินิ เอาเนาะ
ข้างแดง
ข้างแดงพร้อมครับนี่ ปลาซีพีครับนี่ เอาละครับบ้าวโหนงครับ ย้อนลงไปว่าพ่อหน้าที่ครับดึงขึ้นมาสี่แต้มครับดอกนี้ครับสี่แต้มเบ็ดโก้งคงลงเลยครับ
โอ้ ปลาขาวมาเป็นหมูครับมาเป็นหมู
ปลาขาว เป็นฝูงเลยครับนี่ครับ โอ้มือตัวใส่สี่นิ้วสามนิ้วสี่นิ้วเหรอครับ
โอ้ ยกหมูครับตีนี่ครับยกยกตีครับยกตี
โอ้
ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วทรู สองตัวครับงามๆครับ
ว้าว
เมื่อกี้หลังนี่ตอดแล้วครับกระดิ่งสั้นกิ้งกิ้งกิ้งนะครับเดี๋ยวรอมัน กระชากรอบสองครับกิ้งกิ้งเดี๋ยวมาลงจัดเลยครับ หนักมาแล้วครับหนักมาแล้วหนักมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้สี่นิ้วครับ
ว้าว
ใส่สวยๆครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราดึกเลยนะครับเงียเงียบ่หมดครับ ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิกลับกันแล้วเนาะครับเฮาได้พอกินแล้วครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งผลงานกันมื้อนี้ครับ โอ้ โอ้ก็ได้พอได้กินอยู่ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ ก็ ก็มีปลาขาวกับปลานิลครับ สดๆครับมื้อนี้ ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้องขอตัวลาก่อนเด้อครับเด้อผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับไปแล้วครับ